สิบนิ้วกราบก้มพนมมือว่าสาธุ คันแม่นบุญสิทธิ์เหลืออยู่ วอนปู่เมตตาด้วย ให้ปัดเป่าความทุกข์ ปัดเป่าความซวย ให้มันมีแต่รวย เด้อสาธุ ให้บารมีมนตาปู่จงช่วย ให้ลูกอวยไปทางใดได้พบพ้อ สาธุน้อ ให้มีแต่คนฮัก